สามแรงสามนิ้วครับน้ำ บ่ายสามกับ สิบหกนาทีนะครับ นี่ครับ สามแรงสามนิ้ว สิบแผ่นครับ โครงสร้าง มาตรฐาน ผ่านลมมาแล้วหนึ่งลม นี่ครับดูน้ำ ไหลเป็นคลองเลยครับน้ำ นั่นปั๊มนะครับ ส่วนนี้ก็ กล่อง control ครับ อันนี้แถมพัดลมสองตัวครับมี ตรงนี้ แล้วก็ ใต้นี้ครับเป่าซิงค์ครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนครับ สบายใจได้ บ่ายสามโมงครับ น้ำแรงมาก สามโมงสิบเจ็ดครับ สวัสดีครับ